ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องไม้วสันต์ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่องไม้วสันต์โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน และเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ มู่ไประวังตัวด้วย เสียงตะโกนอันดังก้องของถังซาน ดังอยู่ในหูของใต้มู่ไป แม้ว่าเขาจะพยายามต่อสู้ แต่เขาก็ไม่ได้เพิกเฉย ต่อสถานการณ์รอบข้างเลยแม้แต่น้อย เขตแดนเงินครามได้ถ่ายทอดทุกความเปลี่ยนแปลงในสนามรบ เข้ามาในใจของเขาอย่างชัดเจน เพียงแต่ในการต่อสู้อันดุเดือดนี้ เขาไม่อาจแบ่งปันกับพันธมิตรของเขา ผ่านเขตแดนด้านเงินครามได้อีกต่อไปทางด้านของใต้มู่ไปจอมโจรหมาป่าร่างใหญ่ ขนสีน้ำเงินพุ่งมาหาเขาอย่างเงียบๆ มันไม่ส่งเสียงใดๆ มีแสงสีฟ้าจางๆพุ่งพล่านอยู่รอบร่างกำยำของมัน และสิ่งที่ใต้มู่ไปไม่ได้สังเกตเห็นก็คือ การควบคุมแสงสีฟ้าในอากาศ มาจากลมหายใจรัศมีของมันนั่นเอง ในเวลาเดียวกันกับที่จอมโจรหมาป่าสีน้ำเงินปรากฏตัว หมาป่าสีน้ำเงินแต่ละตัวก็ปรากฏขึ้นด้านหลังของถังซานกับเสี่ยวโจและกระโจนเข้าใส่พวกเขาอย่างเงียบๆ ทันทีที่หมาป่าสีน้ำเงินปรากฏตัว หมาป่าสีเทาธรรมดาก็ไม่หยุดการโจมตี แถมยังโจมตีอย่างดุเดือดกว่าเดิม พวกมันมีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง ในการดึงดูดความสนใจของเสี่ยวจูและพวก ในสภาพแวดล้อมที่วุ่นวายเช่นนี้ หากพวกมันไม่ได้อยู่ในเขตแดนเงินคราม การจะค้นพบพวกมันนั้นเป็นเรื่องยากจริงๆ ไต้มู่ไปหันตัวกลับมาทันทีและปล่อยคลื่นแสงดุร้ายของพยัคฆ์ขาวออกมาพอดีกับการโจมตีของหมาป่าสีน้ำเงิน แม้ว่าหมาป่าสีน้ำเงินจะมีขนาดใหญ่กว่าหมาป่าทั่วไปมาก แต่มันก็คล่องแคล่วกว่ามาก เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของไต้มู่ไป มันจึงลดตัวลงทันทีทันใดนั้นก็มีแสงและเงารวงตาปรากฏขึ้นทั่วร่างราวกับว่าร่างกายของมันแนบแน่นอยู่กับพื้น การเคลื่อนตัวของมันไปข้างหน้าเป็นเรื่องปกติและมันก็สามารถผ่านการโจมตีของไต้มู่ไปไปได้จริงๆ และเมื่อมันยกตัวขึ้นมันก็มาถึงไต้มู่ไปแล้วอุ้งเท้าหน้าทั้งสองข้างถูกยกขึ้นจากร่างขึ้นบนกรงเล็บหมาป่าสีดำคมกริบชูใบมีดสีฟ้าอมเขียวกว้างหนึ่งเมตรขึ้นเป็นรูปจันเสี้ยวขนาดใหญ่พยายามที่จะฟันไปที่ท้องของไต้มู่ไปจากร่างขึ้นบน แสงเย็นวาบบนใบหน้าของถังซานมือทั้งสองประสานกันไว้ที่หน้าอกก่อนที่การโจมตีจากด้านหลังจะมาถึงเขาก็หายวับไปในอากาศ รัศมีสีครามพุ่งผ่านจุดที่เขายืนอยู่ก่อนหน้านี้ครอบคลุมเพียงร่างของหมาป่าทั้งสองเท่านั้นทันใดนั้นเลือดก็พุ่งพล่านออกมาอย่างรุนแรงทั่วร่างกายไม่ใช่แค่เลือดเท่านั้นแต่ยังรวมถึงอวัยวะภายในด้วยซึ่งดูเหมือนจะตายไปแล้วด้วยร่างกายอันแข็งแกร่งพวกมันจึงตกตะลึงกับรัศมีสีฟ้าโดยตรง เมื่อถังซานปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเขาก็ปรากฏตัวขึ้นเหนือหัวของหมาป่าสีน้ำเงินถังซานก้มตัวลงอย่างเงียบๆหอกแมงมุมแปดขาพุ่งเข้าใส่หมาป่าสีน้ำเงินด้วยรัศมีที่แข็งแกร่งแต่หมาป่าสีน้ำเงินตอบโต้อย่างรวดเร็วเมื่อถังซานคิดว่าหอกแมงมุมแปดขาแทงทะลุร่างของมันไปแล้วเขาก็พบว่าสิ่งที่เขาแทงทะลุนั้นเป็นเพียงภาพหลอนที่หมาป่าสีน้ำเงินทิ้งไว้ ทันทีหลังจากนั้นพลังอันแข็งแกร่งก็พุ่งออกมาจากข้างกายทำให้ถังซานต้องรวบรวมหอกแมงมุมแปดขาร่างของเขากิ้งไปในอากาศอย่างรวดเร็วแรงกระแทกรุนแรงทำให้เลือดสูบฉีดขึ้นหน้าอก นั่นหมายความว่าร่างกายของเขาแข็งแกร่งมากเมื่อรวมกับการปกป้องจากหอกแมงมุมแปดขาหากนี่เป็นวิญญาจารย์ธรรมดาการปะทะกันครั้งนี้น่าจะทำให้ชีวิตของเขาหายไปครึ่งหนึ่งอย่างแน่นอนฝีมือการโจมตีของหมาป่าธรรมดานั้นกว้างเพียงหนึ่งฟุตความหนาไม่ถึงสามนิ้ว แต่กรงเล็บที่หมาป่าสีน้ำเงินใช้นั้นหนากว่าหนึ่งฟุตและพื้นผิวใบมีดก็กว้างกว่าหนึ่งเมตรพลังจึงไม่เท่ากัน ไม่ว่าจะโจมตีไปทางไหนพืชก็ถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่ว สถานการณ์ของถังซานนั้นเร่งด่วนและสถานการณ์ของไต้มู่ไปกับเสี่ยวจูอีกฝั่งก็ไม่ดีไปกว่ากันไต้มู่ไปพ่นขึ้นแสงอันทรงพลังออกมาเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของคู่ต่อสู้ด้วยกรงเล็บจากร่างขึ้นบนทำให้เขาเพียงเลือกที่จะป้องกันอย่างแรง ฝ่ามือพยัคฆ์ทั้งสองข้างที่มีกรงเล็บคมกริบฟาดเข้าใส่อย่างกระทันหันและปะทะเข้ากับการโจมตีของหมาป่าสีน้ำเงินอย่างรุนแรง ท่ามกลางเสียงดังสนั่นหมาป่าสีน้ำเงินถูกโจมตีอย่างหนักและกระเด็นออกไป แต่ใต้มู่ไปรู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่งเช่นกัน ไม่เพียงแต่เขาต้องถอยหนีเท่านั้น แต่ยังถูกคมเล็บสีน้ำเงินพาดผ่านผิวหนังอีกด้วย เกราะพยัคฆ์ขาวและการแปลงร่างพยัคฆ์ขาววชิระ ช่วยสกัดกั้นการโจมตีของเขาไว้ได้ แต่เขาก็ยังถูกพลังอันแหลมคมนั้น แทรกซึมเข้าไปในเส้นลมปราณ ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงและพลังที่โหมกระหน่ำทำให้เขาต้องบังคับพลังวิญญาณของเขาให้ขับไล่มันออกไป เสี่ยวโจก็ถูกโจมตีในเวลาเดียวกัน หมาป่าสีน้ำเงินที่โจมตีเสี่ยวโจก็เร่งความเร็วขึ้นอย่างกระทันหัน ร่างของมันกลายเป็นภูตสีน้ำเงินก่อนจะพุ่งเข้าใส่เสี่ยวโจโดยตรง แสงสีเขียวเย็นชาทำให้ร่างกายของมันโปร่งใส ราวกับกำลังวิ่งเต็มฝีเท้า และวิธีการโจมตีของมันแตกต่างจากหมาป่าสีน้ำเงินอีกสองคน มันไม่ได้กลายเป็นคมดาบแสงด้วยกรงเล็บอันแหลมคม แต่ณสถานที่ซึ่งอยู่ห่างจากเสี่ยวโจเพียงสามเมตร มันอ้าปากอย่างรุนแรงพ่นรัศมีสีฟ้าออกมาและพุ่งตรงไปยังร่างของเสี่ยวโจ ในขณะที่มันเปิดใช้งานเสี่ยวจูก็สังเกตเห็นแล้ว แต่ในเวลานี้แรงกดดันจากด้านหน้าของเขาสูงมาก และจอมโจรหมาป่ามากกว่าสิบตัว มันไม่กลัวความตายได้ดูเหมือนว่าจะเป็นคนบ้า เจ้าสัตว์ร้าย ตายซะ เสี่ยวจูพูดอย่างแผ่วเบาทันใดนั้น มีเสี่ยวจูเป็นศูนย์กลาง บริเวณโดยรอบก็กลายเป็นน้ำแข็งและหิมะทันที เงาดำยาวเหยียดโผล่ออกมาจากด้านหลังเสี่ยวโจพุ่งทะลวงทะลุร่างของหมาป่าสีน้ำเงินไปในทันที ตัวตนของใต้มู่ไปแข็งแกร่งขึ้นเสมอเมื่อเผชิญกับคู่แข็งแกร่งและโจโจ เขาก็โกรธจัดเมื่อถูกคู่ต่อสู้โจมตีสำเร็จ เจ้าบ้า เจ้าคิดว่าข้าเป็นแค่แมวป่วยงั้นเหรอ เอาละดีมาก ข้าจะแสดงพลังพยัคฆ์ให้เจ้าดู ระหว่างคำรามแสงสีทองก็สาดส่องไปทั่วร่าง หันหน้าเข้าหาหมาป่าสีน้ำเงินจากด้านหน้า เขาพุ่งออกไปด้วยอุ้งเท้าพยัคฆ์ทั้งสองข้างและเปล่งประกายแสงสีทอง กรงเล็บ และใบมีดคมกริบของเสือแต่ละข้าง ระเบิดแสงสีทองยาวหนึ่งฟุต หมาป่าสีน้ำเงินไม่กลัวแม้แต่น้อย รัดร่างของใต้มู่ไปด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อในด้านของพละกำลัง ใต้มู่ไปอยู่เหนือหมาป่าสีน้ำเงินผู้นี้อย่างมั่นคง แต่หลังจากใช้พลังไปก่อนหน้านี้ พลังวิญญาณของมันก็ลดลง ยิ่งไปกว่านั้นหมาป่าธรรมดาธรรมดาจำนวนมากอยู่รอบๆเขาจึงต้องเหลือพลังงานสำรองไว้รับมือดังนั้น ช่องว่างระหว่างทั้งสองจึงแคบลงอย่างมาก ถึงกระนั้นความแข็งแกร่งอันโหดเหี้ยมของใต้มู่ไป ก็ไม่สามารถที่จะให้หมาป่าสีน้ำเงินผู้นี้เทียบได้ หลังจากพยายามอย่างหนักหลายครั้ง หมาป่าสีน้ำเงินก็ถูกกรงเล็บพยัคฆ์ข่วนจนสะบัดกลับทิ้งรอยแผลเป็นลึกไว้บนร่างกายหลายจุด แต่สิ่งที่ทำให้ใต้มู่ไปรู้สึกหดหู่เล็กน้อยก็คือ หมาป่าสีน้ำเงินผู้นี้รื่นไหลมาก หลายครั้งที่เห็นว่าความสามารถจิตคู่ต่อสู้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้ หมาป่าสีน้ำเงินก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างลวงตา พลังโจมตีเกือบทั้งหมดถูกกำจัดออกไปแม้แต่การโจมตีมันก็หลบเลี่ยงไปได้ ร่างของหมาป่าอีกตนหนึ่งปรากฏขึ้นในอากาศก่อนจะใช้ท่าไม้ตายอีกครั้งคราวนี้ถังซานอยู่ไม่ไกลจากหมาป่าสีน้ำเงินมากที่สุดในเวลานี้ เขาแสดงพลังในฐานะวิญญาจารย์ซึ่งเป็นจิตวิญญาณของเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์ สถานที่ที่เขาปรากฏตัวคือจุดศูนย์กลางที่เสี่ยวจูและไต้โมไปกำลังต่อสู้กันระยะห่างระหว่างทั้งสองแทบจะเท่ากัน วงแหวนวิญญาณที่สี่กระพริบทันทีและแสงสีดำพุ่งเข้ามาโรงขังเงินครามความสามารถทางทักษะวิญญาณหมื่นปีก็ถูกเปิดใช้งานภายใต้อิทธิพลของเขตแดนเงินครามทุกทักษะของจักรพรรดิเงินครามล้วนได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างไม่ต้องสงสัย ท่ามกลางแสงระยิบระยับผู้ต่อสู้เบื้องหน้าเสี่ยวจูและไต้มูไปต่างก็ติดอยู่ในกรงขังเงินครามขนาดมหึมาพร้อมกันแม้ว่าพวกเขาจะมีความสามารถในการที่จะเป็นภาพลวงตาแต่ก็ไม่เพียงพอที่จะข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านั้นยิ่งไปกว่านั้นเพื่อความปลอดภัยทักษะวิวัฒนาการของถังซานในเขตแดนเทพสังหารยังเปิดฉากโจมตีในเวลาเดียวกันอีกด้วย ความกลัวจากส่วนลึกของจิตวิญญาณแทงทะลุหมาป่าสีน้ำเงินสองตัวอย่างรุนแรงในลมหายใจที่เย็นเฉียบทำให้ร่างกายของพวกมันล้าหลังยิ่งกว่านั้นการจะหลุดพ้นจากข้อจำกัดของกรงขังเงินครามก็เป็นไปไม่ได้เลย ไต้มู่ไปและเสี่ยวจูร่วมมือกับถังซานเมื่อถังซานเปิดใช้งานทักษะเขตแดนพวกเขาก็เริ่มสะสมพลังแล้วเมื่อเห็นว่าคู่ต่อสู้เริ่มที่จะโจมตีจักรพรรดิเงินครามอย่างดุเดือดภายในเขตแดนเงินครามของกรงขังเงินครามทั้งสองจึงเปิดฉากโจมตีอย่างดุเดือดในเวลาเดียวกัน ฝนดาวตกพยัคฆ์ขาวร่วงลงมาจากท้องฟ้าผ่านช่องว่างที่จักรพรรดิเงินครามทิ้งไว้ ยิงใส่ม้าป่าสีน้ำเงินทั้งหมดเสี่ยวจูก็กำลังสะสมพลังรอเพียงโอกาสโจมตีคู่ต่อสู้ให้ถึงแก่ความตาย เนื่องจากก่อนหน้านี้ความเร็วของคู่ต่อสู้เร็วเกินไป หากการโจมตีของเขาไม่สามารถเล็งเป้าได้อย่างมีประสิทธิภาพเขาจะถูกโต้กลับได้อย่างง่ายดายดังนั้นเขาจึงต้องต่อต้านกลับเข้าไปในขณะนี้หมาป่าสีน้ำเงินถูกควบคุมโดยกรงขังเงินครามของถังซานสำเร็จแล้วจะให้เขารออะไรอีกเมื่อไต้มู่ไปกับเสี่ยวจูเริ่มที่จะลงมือถังซานจะให้โอกาสพวกมันได้อย่างไร หญ้าเงินครามนับไม่ถ้วนกำลังรอการผลิบานกลายเป็นหนามแหลมคมพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แม้ร่างกายของหมาป่าจะแข็งแกร่งอย่างยิ่งแต่ภายใต้การโจมตีจากวงแหวนวิญญาณหมื่นปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการโจมตีครั้งใหญ่พร้อมๆกันพวกมันไม่มีทางหลบเลี่ยงได้ แม้ว่าหนามแหลมของหญ้าเงินครามจะไม่เพียงพอที่จะสังหารพวกมันได้อย่างแท้จริงแต่เท้าที่ถูกแทงทะลุและส่วนต่างๆของร่างกายก็ปรากฏขึ้นในตัวของหมาป่า การโจมตีครั้งนี้ทำให้ถังซานเกือบจะทำให้หมาป่าธรรมดาธรรมดาบาดเจ็บทั้งหมด และทำให้หมาป่าสีน้ำเงินมึนงง แน่นอนว่ายังมีหมาป่าเจ็ดหรือแปดตัวที่โชคดีเป็นพิเศษถูกแทงทะลุจากตำแหน่งที่เบาบาง และไม่กี่จุดบนร่างกายเท่านั้น แม้ว่าพวกมันจะไม่ตายทันที แต่ความเจ็บปวดที่พวกมันต้องทนทุกข์ทรมานนั้น ยิ่งเศร้าโศกยิ่งกว่าความตายเสียอีก ถังซานพุ่งออกไปอย่างกระทันหันทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป เมื่อหมาป่าสีน้ำเงินที่แข็งแกร่งที่สุดค้นพบว่ามีบางอย่างผิดปกติ หมาป่าสีน้ำเงินอีกสองตัวก็เริ่มที่จะต้านทานการโจมตีของไต้มู่ไปกับเสี่ยวโจ หมาป่าสีน้ำเงินที่แข็งแกร่งที่สุดเงยหน้าขึ้น แต่เสียงคำรามอย่างเกรี้ยวกราด โดยไม่เข้าไปช่วยคู่หูของมัน แต่กลับพุ่งตรงไปหาถังซาน ร่างทั้งร่างขยับขึ้นลง ทุกคนเปล่งแสงเจิดจ้าอันลวงตา แสงสว่างและเงาทอดยาวไปด้านหลัง แม้ว่าถังซานจะแสดงฝีมือออกมา แต่แน่นอนว่าเขาจะไม่ลืมคู่ต่อสู้ของเขา ตั้งแต่วินาทีที่เขาเพิ่งเริ่มใช้ฝีมือ ได้มีการตัดสินใจที่จะกำจัดหมาป่าผู้ทรงพลังทั้งสามนี้ให้สิ้นซาก ตราบใดที่พวกมันถูกฆ่าการต่อสู้ในวันนี้ก็จะจบลงเช่นกันดังนั้น เมื่อเขาแสดงพลังวิญญาณครั้งที่สี่ติดต่อกันสองครั้ง ดวงตาของเขามักจะจับจ้องไปที่หมาป่าสีน้ำเงินที่แข็งแกร่งที่สุดเสมอ เมื่อเห็นมันพุ่งเข้ามาหาดวงตาของถังซาน ก็เปลี่ยนเป็นสีส้มอมฟ้าทันที แสงสีม่วงสีทองพุ่งออกมาราวกับสสาร และแสงเนตรปีศาจสีม่วงก็เริ่มทำงาน แม้พลังในจินตนาการของหมาป่ายักษ์สีน้ำเงินจะต้านทานการโจมตี ทางกายภาพได้แทบทุกชนิด แต่แสงสีม่วงของถังซานกลับเป็นพลังโจมตีทางจิตใจที่แท้จริง มันจะหลบได้อย่างไรกัน ต่อให้เร็วแค่ไหนก็ไม่เร็วพอ หมาป่ายักษ์สีน้ำเงินตัวนี้โกรธจัด จึงโจมตีเป็นเส้นตรง ร่างอันสง่างามของมันก็พุ่งชนเข้ากับแสงสีม่วง ท่ามกลางเสียงดังสนั่น หมาป่ายักษ์สีน้ำเงินก็ส่งเสียงร้องออกมาทว่า มันไม่ได้ถูกแสงศักดิ์สิทธิ์สีม่วงรุนแรงสังหาร พลังกายของมันนั้นน่าทึ่งอย่างยิ่ง แถมยังมีพลังจิตอันทรงพลังอย่างยิ่งยวดอีกด้วย ภายใต้การโจมตีของแสงสีม่วงแม้ปากและจมูกจะพ่นเลือดออกมาร่างกายทั้งหมดตกอยู่ในภาวะชะงักงัน แต่กล้ามเนื้อของมันเองก็บวมเป่งอย่างรุนแรง มันกระหายเลือดอย่างมาก ราวกับพลังวิญญาณที่ถังซานเคยเห็นมาก่อน ในขณะนี้เสี่ยวโจก็ปรากฏตัวมาหาพวกเขาทั้งสองทันที เสี่ยวโจยื่นมือออกไปช้าๆและทันใดนั้น น้ำแข็งและหิมะก็กระจายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เสี่ยวโจหยุดหมาป่าทั้งสองไว้ในตำแหน่งทันทีและเสี่ยวโจก็พูดอย่างเฉยเมยว่าเสี่ยวซานมู่ไปไป ขณะนั้นถังซานและไต้มู่ไปก็ได้วิ่งออกไปทันที เขตแดนเทพสังหาร ฝนดาวตกพยัคฆ์ขาว ทั้งสองปะทุขึ้นด้วยพลังอันทรงพลังทันที
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ